นี่นะคะ วัตถุดิบของเรา ใบโหระพาเก็บมาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็บักเขือค่ะ คิดว่าสิบ่แก่นะคะ แก่เกือบหมดทุกลูกนะคะ ถ้ารออีกสองมื้อยังว่าคือสิเหลืองเบิดเลยค่ะ แล้วก็เราสิใส่ฟักทองที่เก็บมานำนะคะ บักพริกเหลือเมื่อวานนี่ค่ะ ก็เดี๋ยวสิไว้โรยหน้านะคะ น้ำเดือดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เป็นไก่นะคะ น้ำเดือดแล้วเราสิใส่ใบบักกูดเด้อค่ะ ใบบักกูดหอมมากเลย เดี๋ยวเราสิใส่ไก่ลงไปเลยนะคะ จ้า ฝนก็ตกนะคะ ตกแบบว่าบ่แรงนะคะ แต่ว่าตกเรื่อยๆ ตกตั้งแต่เช้านะคะ นี่เลยค่ะ น้ำขุ่นๆเลย เดี๋ยวเราสิใส่น้ำเพิ่มอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้ไก่เดือดสุกจักหน่อยก่อน คุณแม่หิวแล้วค่ะ ใจร้อนขนาดเลย <laughs> ใจเย็นๆค่ะ คุณแม่ ลูกสาวกำลังเฮ็ดอยู่ เฮ็ด เฮ็ดอัน แกงเขียวหวานติ ว่าซั้นว่า แม่ จ้า รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่ ลูกกำลังเฮ็ดให้กินอยู่ค่ะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวรอน้ำเดือดให้ไก่สุกอีกจักหน่อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเราสิใส่พวกผักลงไปนะคะ เดี๋ยวขอปรุงรสแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ อันนี้เราใส่กะทิลงเพิ่มนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราสิล้างที่อยู่ในกระป๋องนี้ลงไปนำนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใส่บักเขือแล้วก็บักฟักนะคะ ที่แรกว่าสิแกงใส่หม้อนะจ๊ะ แต่ว่าบัดนี้แกงใส่กระทะดีกว่าเนาะ เป็นเนื้อไก่นะคะ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วเด้อค่ะ เราสิใส่บักเขือก่อนเด้อค่ะ เพราะว่าถ้าใส่ ใส่ ใส่บักฟักกับบักเขือพร้อมกัน เราย้านบักฟักเละก่อน ขอใส่บักเขือก่อนค่ะ ที่แรกว่าสิได้หน่วยเดียวเนาะ บักเขือได้หลายมากเลย ได้เยอะมาก นึกว่าสิเป็นหน่วยอ่อน อู้ย แก่เกือบซุลูกเอาโลด ถ้ารออีกสองมื้อไปเก็บคือว่านั่นล่ะค่ะ ถ้ารออีกสองมื้อไปเก็บเหลืองเบิด เต็มกระทะ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนใส่หม้อแล้วล่ะค่ะ เบิ่งทรง ขออนุญาตเปลี่ยนใส่หม้อแป๊บนึงนะคะ นี่เลยค่ะ เราเปลี่ยนมาใส่หม้อนะคะ เพราะว่าย้านใส่บักฟักทองลงไปแล้วมันสิล้นนะคะ ล้นกระทะ ต้มบักเขือให้สุกจักคราวก่อนนะคะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เราสิใส่บักฟักลงไปเลย ใส่หมดเลย อุ๊ย ร้อน อืม